เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Sharp AQUOS Sense8 โทรศัพท์มือถือรุ่นกลางหน้าจอ 6.1 นิ้ว และมาพร้อมกับกล้องคู่ความละเอียดเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลในบอดี้โลหะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แม้พักหลังมานี้นะครับ Google Pixel จะครองตลาดมือถือ Android ในญี่ปุ่นนะ แต่แบรนด์ในประเทศเองนะครับก็ยังคงสู้ไม่ถอยอย่าง Sharp นะครับได้มาเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน AQUOS Sense8 นะครับในราคา 62,150 เยน หรือประมาณ 15,000 บาท สูสีกับ Pixel 7a เลยก็ว่าได้ Sharp AQUOS Sense8 เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่มีจุดเด่นอยู่เรื่องของการถ่ายภาพครับ และยังมีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์และตัวเครื่องที่เบาเพียงแค่159 กรัมเท่านั้นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้บางเพียงแค่ 8.4 มิลลิเมตรและลักษณะก็คือแข็งแรงทนทานเพราะคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับเรียกได้ว่าใช้งานแบบสมบุกสมบันอะไรเงี้ยยอดเยี่ยมเลย หน่วยประมวลผลเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ มีการทำงานที่เร็วนะครับเทียบเท่ากับ Snapdragon 695 ในซีรีส์ที่ 7 นะครับ อยู่ 33-36% นะ ในส่วนของ RAM ให้มาถึง6 GB ครับ ROM 128 GB UFS 2.2 นะครับ เพิ่ม Mem microSD card ได้ถึง1 TB ด้วยกันนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ มีกล้อง telephoto ด้วยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล Bluetooth 5.1 นะครับ NFC หูฟัง 3.5 มิลมีมาให้ Android อัปเดต 3 เวอร์ชันเลยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ โดย Sharp ตัวนี้นะครับ Sense 8 ได้มีการเปิดตัวและวางจำหน่ายถึง 4 สีด้วยกันได้แก่ Green Pearl Green นะครับ Light Copper นะครับ Carbon Black นะ แล้วก็ Blue ครับ วางจำหน่ายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ผูกแพ็กเกจรายเดือนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากใช้รุ่นนี้นะครับ ก็อาจจะมีเครื่องหิ้วหรือเปล่านะ เพื่อนคนไหนไปเที่ยวญี่ปุ่นก็สอยมาได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย